ก็ยังจับมือ
เข้าเลยเหรอเพลง
ตอนที่เขาโทรเข้ามา แต่เธอก็หกเขา ข้างในใจก็เริ่มชา
พี่จิ๋วไม่เต็มจอ
แต่เธอบอกรักเขา
นั่นแหละทำไง <laughs> เดี๋ยวนะ
ต้องแอบเพลอเช็ดน้ำตา
เดี๋ยวนะ ทำอย่างไร
แต่เธอคงไม่รู้
ทำยังไง แขกรับเชิญเหรอ
ทนอยู่อย่างนี้กับตัวตนที่ว่างเปล่า
ทำไงหนอ
ไม่เกินไปกว่านี้
ไงอ่ะ
อยู่กับเธอตอนที่เหงา
เราปิดยังไงบอกด้วย
แต่แค่นี้เองหรือเรา
<laughs> กดปุ่มสี่เหลี่ยมรูปจอ
ไม่อาจจะเรียกร้องขออะไร เรื่องเดิมๆที่ต้องเจอทุกวัน
กดปุ่มสี่เหลี่ยม
ต้องทนช้ำใจ เกลียดตัวเองจริงๆที่ยังทนยังรักเขาอยู่
น่าจะตรงเกสเดี๋ยวนะคะ สี่เหลี่ยม
เมื่อตัวจริงมาเจอก็ต้องหลีกยังไม่ซึ้ง จริงๆที่ยอมรับได้ทุกอย่าง
ที่โผล่เยอะๆเมื่อกี้ก็คือ
ทำไม ไม่รักตัวเองบ้าง
จิ้มผิดแน่นอน
ทำไมไม่ห้ามใจ ทำไม
พี่จิ๋วจะมีข่าวกับเพื่อน เมื่อไหร่คะน้องรออยู่ค่ะข่าวอะไรคะ ตามพี่มดมาอ๋อสวัสดีค่ะสวัสดีวันพุธค่ะ
ก็ยังจับมือฉันแต่ว่าใจเป็นของใคร ไม่รักยังปวดร้าวแต่ไม่มีสิทธิ์น้อยใจ แต่ใจจะเดินหนีกลับยังทุรนทุราย จะอยู่จะไปช้ำพอกัน เรื่องเดิมๆที่ต้องเจอทุกวัน ต้องทนช้ำใจ เกลียดตัวเองจริงๆที่ยังทนยังรักเขาอีก เมื่อตัวจริงมาเจอก็ต้องหลีกยังไม่ซึ้งอีกหรือไง เกลียดจริงๆที่ยอมรับได้ทุกอย่างทำไมไม่รักตัวเองบ้างหรือไร ทำไมไม่ห้ามใจ ทำไม ว้าว โอ้ Morning ไปเลยค่ะ เกลียดจริงๆที่ยอมรับได้ทุกอย่างทำไมทำไมไม่รักตัวเองบ้างหรือไร ทำไมไม่ห้ามใจ ทำไมทำไม